พิธีถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ณ หอประชุมที่ว่าการอำเภอนาเยียจังหวัดอุบลราชธานี ช่วงแรกจะเป็นพิธีทางสงฆ์ เริ่มจาก พระสงฆ์ให้ศีลและเจริญพระพุทธมนต์ จากนั้นประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการ ถวายปัจจัยและผ้าไตร พระสงฆ์ถวายอนุโมทนา และถวายอดิเรก ตามด้วยการร่วมกันทำบุญตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 39 รูป ภายนอกหอประชุม หลังจากพิธีทำบุญตักบาตรเสร็จสิ้นแล้ว จะเป็นขั้นตอนการลงนามถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี โดยประธานในพิธีและหัวหน้าส่วนราชการต่างๆ ตัวแทนส่วนราชการและประชาชน ร่วมกันถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่ม
จุฑาพิมลลักษณ์พระบรมราชินีเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปเรียนเชิญท่านประธานจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลขอเรียนเชิญครับ
ค่ะหลังจากที่ท่านประธานได้จุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเรียบร้อยแล้วนะคะ เรียนเชิญท่านประธานประจำแท่นพิธี และกล่าวนำผู้ร่วมพิธีถวายพระพรชัยมงคล ขอเรียนเชิญค่ะ
ขอพระราชทานกราบบังคมทูล พระกรุณาทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวอัชราสกุลศักดิ์ถาวร นายอำเภอนาเยีย พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการ ตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน องค์กรภาคเอกชน จิตอาสา และประชาชนชาวอำเภอนาเยียทุกหมู่เหล่า ที่ได้มาพร้อมกันอยู่ณที่แห่งนี้ มีความปลาบปลื้มปิติเป็นล้นพ้น ที่ได้มาร่วมแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณโดยพร้อมเพรียงกัน เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ที่เวียนมาบรรจบครบรอบอีกวาระหนึ่งในวันนี้ ปวงข้าพระพุทธเจ้า ต่าง จัดแจ้งในพระราชจริยวัตรที่จะทรงสืบสานรักษาและต่อยอดการพัฒนาบทบาทของสตรี ตลอดถึงการอนุรักษ์หัตถศิลปกรรมท้องถิ่นไทย ซึ่งเป็นแนวทางการดำเนินการของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างต่อเนื่อง บังเกิดผลเป็นความชื่นใจ และประโยชน์สุขของราษฎรทั้งมวลในสุภวาระอันเป็นมงคลยิ่งนี้ ข้าพระพุทธเจ้า ด้วยความจงรักภักดี ขออัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และอำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลดล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญพร้อมจัตุรพิธพรชัย
และขณะนี้นะคะแสงเทียนถวายพระพรชัยมงคลที่เหล่าพระสงฆ์นิกรอำเภอนาเยียได้จุดถวายเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ในวันที่ 3 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2567 ขณะนี้ได้ส่องสว่างพร้อมเพรียงและสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะณบริเวณหอประชุมอำเภอนาเยียแห่งนี้ค่ะ ค่ะด้านหลังนะคะขณะนี้ท่านปลัดอาวุโสนะคะได้ต่อจุดเทียนไปยังแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะเพื่อ และลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานโดยผู้ร่วมพิธีกล่าวตามจำนวน3 ครั้งนะคะ ได้บันทึกภาพร่วมกับท่านประธานนะคะอย่างด้านหน้าเวทีซึ่งขออนุญาต รายงานตามลำดับนะคะเพื่อความ ไม่ฉุกละหุกจนเกินไปนะคะเพื่อความกระชับเวลาของแขกผู้มีเกียรติที่จะเดินทาง กลับ บ้านนะคะ และในนามของสำนักงานอำเภอนาเยียที่ทำการปกครองอำเภอนาเยียขอขอบพระคุณส่วนราชการทุกภาคส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งผู้นำชุมชนและผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมกิจกรรมในวันนี้
สุดท้ายนี้นะครับขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์และอำนาจแห่งคุณความดีของท่าน ที่ท่านทั้งหลายนะครับได้ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับได้โปรดดลบันดาลนะครับให้ท่านนะครับและครอบครัวนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญได้เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเรียนเชิญท่านได้ถ่ายบันทึกภาพร่วมกับท่านประธาน